มึงทุกทีเด็ดเท่าว่าจังไดครับพี่น้อง เฮ้อ เรียบร้อยครับพี่น้อง ผมบอกแล้วว่าทีเด็ดผมนี่ครับ เรียบร้อยเลยครับตรงนี้ นี่ครับ ดิ้นจนมุ่นเบิดครับพี่น้องนี่ ขวยอยู่นี่ครับนี่ โอ้ เอ้า มันหลุดก็ตายครับนี่ ตายอยู่ครับ ดิ้นหลุดตายคาฮูครับนี่ พี่น้องนี่เห็นบ่ครับ อือหือ นี่ ดิ้นหลุดแต่ว่าตายคาฮูครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ ครับผมพี่น้องเรียบร้อยครับผมนี่ บักโทนใหญ่ครับผม นี่ เรียบร้อยแล้วครับ อื้อหือ สดๆ เลยครับนี่ ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง พี่เพื่อนทุกคนครับผม ดักหนูครับมื้อนี้ บรรยากาศเป็นไงบ้างมื้อนี้ เป็นอากาศอึมครึมอึมครึมครับพี่น้อง เพื่อนจะเป็นจังไดครับผม คนล่าหนูครับผม <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับเด้อ มาดักหนูกันครับผม มื้อนี้มาคนเดียวกับพรานช้าง เอ้ย พรานช้างติดงานครับผม ติดงานขาวดำเนาะ มื้อแลงเพิ่นไปมาบ่ได้ก็เลยมาผู้เดียวครับผม ที่ใส่สีครับผม นี่เป็นคูนาทีครับเด้อ ทางข้างก็ไถไปแล้วครับ เห็นบ่ครับ เฮาสิเลาะนำหาหมายนำคูนาไปเลยครับผม สิมีบ่มีจั่งใดค่อยว่ากันนะครับเด้อ เดี๋ยวมาติดตามเป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับเด้อ ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมครับพี่น้อง กดติดตามนะครับผม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนล่าหนูนะครับผม ขอบคุณครับ ไปพี่น้องมาหาหมายหนู ดักหนูกันบัดนี้ ครับพี่น้อง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ คนล่าหนูเจอหมายเด็ด ทีเด็ดยามมื้อแลงครับผม ในตอนนี้ 4 โมงครึ่งนะครับผม ตอนบ่แดดเพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เป็นผลดีกับคนล่าหนูครับพี่น้อง ที่ได้ใส่ <laughs> กับแบบบ่ฮอดนะครับเนาะ ได้ใส่เบิ่งหมายครับพี่น้อง หมายทีเด็ดว่าจังได๋คนล่าหนูจังค่อยว่าทีเด็ดนะครับ ในการป่าจั่งซี้นะครับผม เห็นบ่ หมายเป็นจั่งซี้นะครับผม คนล่าหนูสอนวิธีการ ที่บอกวิธีการแกะฮอยมันนะครับ โห คันป่าฮกจั่งซี้ครับ น้องๆ มือใหม่นะครับผม เฮาเบิ่งสังเกตเบิ่งครับว่ามันเป็นที่ มันสิมีหญ้าเขียวๆ อยู่เกาะกลางครับ เห็นบ่ นี่ครับ แล้วหญ้ามันจะเป็นร่องกลางครับผม เป็นร่องกลางนาเก่าครับผม บัดนี้เฮามาเบิ่งครับ บัดนี้ คนล่าหนูนำมาพ้อหยังครับผม นี่ครับผม ผลการที่เฮาย่างได้ พ้นมาครับผม เห็นบ่ครับ นี่ครับผมพี่น้อง เจอแล้วครับผม ทีเด็ดเลยครับนี่ เดี๋ยวเปิดไฟอีกหน่อย นี่ครับ ที่เด็ดครับผมนี่ คนล่าหนูวางกับไว้ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ หันหน้าเข้าหาฮูเลยครับผม นี่ครับผม หันหน้าเข้าหาฮูเลยครับ เขาเจอแล้วครับผม ที่เด็ดมื้อแลงนี่ครับ นี่ครับผม เบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวคนล่าหนูขออนุญาตถ่ายรูปเป็นหลักฐานครับ นี่ครับ สู้กันครับผมว่ามันสิไปไสครับผม <laughs> ที่เด็ดเลยครับมื้อนี้ เอาครับผมพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นนำกันครับ มื้ออื่นว่าสิถืกบ่ถืกหลังนี้นะครับ เดี๋ยวจำไว้ เดี๋ยวคนล่าหนูสิใส่หมายไว้สองอันนะครับมื้อนี้นะครับผม มื้ออื่นเรามาดูกันว่า ตามที่คนล่าหนูนำฮอยมา มาเจอฮูแบบนี้ครับผม มันสิถืกบ่ครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ มื้ออื่นเช้าครับผม ทีนี้ขออนุญาตใส่กับต่อนะครับเด้อ เพราะไปไกลอยู่ครับผม ไปฮอดทิวป่าพุ้นก็สิวนกลับมาทางนี้ครับผม คนละซีกนะครับเนาะ ไปลุ้นนำกันครับผม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจคนล่าหนูนำเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องครับผม พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ นักล่ามือใหม่ครับผมทั้งหลาย เป็นขอกำลังแรงใจนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผม <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆครับผมนี่ ใส่เขาจะบังทั้งหลังไว้สิครับผม บังใส่กอหญ้าเลยครับ เห็นไหมครับ ผมเลือกกอไม้เลยครับผม นี่ครับ เพื่อป้องกันกับเฮาบ่ให้มันเข้าข้างหลังนะครับเนาะ แล้วก็เปิดทั้งหน้าโล่งมากครับผมนี่ เห็นไหมครับ บังซ้ายบังขวาไว้ครับผม เห็นปะ ซ้ายขวาเปิดหน้าโล่งไปครับผม นี่ครับ คือสไตล์คนใส่กับคนล่าหนูครับผม เพื่อความมั่นใจนะครับ เฮาสิบ่ให้มันหมุนข้างหลังได้ เฮาก็เลือกกอหญ้าครับผมนี่ เห็นไหมครับ นี่กอไม้ผมปลูกหญ้าไว้ ข้างหลังกับเฮาอยู่หันกับกอไม้ครับ นี่ครับ วิธีการวางหนูนะครับ วางกับนะครับเนาะ เพื่อเฮาความมั่นใจครับ ว่าหนูสิบ่หมุนข้างหลังเฮาครับ นี่ครับ เปิดหน้าออกมาครับ เพราะหนูมันแล่นข้างหน้าครับผม เพราะมันกัดหญ้า เห็นไหมครับ นี่ครับ เพราะมันกัดไม้ครับ นี่ครับ ปัญหา นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ชัวร์ครับผม 100% ครับผม ไปพี่น้อง อันนี้ผมใส่ไม้ไว้แค่นี้นะครับ ไปข้างหน้าครับผม จะได้เป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับผมเนาะ มื้อเช้ามาลุ้นนำกันครับว่าสิเป็นจริงคือคนล่าหนูวิเคราะห์ว่าครับเนาะ นี่ครับ ตะเวนใกล้ตกแล้วครับผม เหลืออีกสองสามหลังก็แล้วแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันมื้อเช้าเลยนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย 6 โมงเช้าเจอกันครับผม แล้วแลงนี้ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม พี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วก็น้องๆนักล่ามือใหม่ครับผม วันนี้คนล่าหนูครับผม ทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับ ก็จะพาพี่พาน้องครับผม มาเก็บกับเฮาเนาะ สำหรับหลังจากที่เมื่อวานเฮามาดักไว้นะครับเนาะ ใส่ไว้สองหมายครับ อยู่นี่หมายหนึ่ง แล้วก็อยู่ทางปู๊น ข้างๆหมายเมื่อวานนี่อีกหมายหนึ่งครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งกันครับ แต่ว่าตอนไปเฮาเบิ่งมื้อนี้กันครับ ประมาณเจ็ดแปดหลังนะครับ อยู่นี่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ครับผม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหลังแรกกันเลยครับ อยู่นี่ สิมีตัวบ่มีตัวนะครับนี่ หลังแรกของเฮาครับผม สิหมานบ่พี่น้องเอ้ย ทรงคือๆ นะ เมื่อวานนี่ก็ได้ คือสิเป็นอยู่ซื่อๆ เอ้า โอ้โห พี่น้อง โอ้ย นั่นฟ้าอีกแล้ว ไปหนีบกอหญ้าพุ่นนะพี่น้อง เอ้ย มึงดู ปะ อีหยังวะ ให้หนีบหนูไปหนีบกอหญ้า กลับนี่ไหม มาพี่น้อง เบิ่งหลังต่อไปครับผมเพื่อนๆ <laughs> เอ้ย ไปหนีบกอหญ้าเสย ไปเนาะ เล็งผิดบ่เหรอ โอ้ย อุตส่าห์ว่าดึงออกนะหญ้าก่อน ไปครับผม หลังหน้ามันครับผม สิเป็นไดเบิ่งครับผม ที่เด็ดเลยทางหน้าเฮาสองฝั่ง มาลุ้นนำกันครับ โอ้ โอ้ ไปลุ้นนำกันครับ เฮ้อ เรียบร้อยครับพี่น้อง ผมบอกแล้วว่าที่เด็ดผมนี่ครับ เรียบร้อยเลยครับตรงนี้ นี่ครับ ดิ้นจนมุ่นเบิดครับพี่น้องนี่ ขวยอยู่นี่ครับนี่ เอ๊ะ แม่นตัวมันบ่ คือยังตัวน้อยเลยพี่น้อง แข็งๆ ครับ โอ้ย ถืกขอนแจ้งนี่ครับผม แข็งๆ ครับนี่ พลังสีฟ้าแล้วครับผมนี่ ฝารุ่นฝาเป๊ปซี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ เป๊ะครับ ก้านคอ เออ ไป บอกแล้วที่เด็ด ที่เด็ดครับนี่ นี่ อื้อหือ หลังนี้แหละครับผมพี่น้อง เอาหลังนี้หลุดพี่น้อง เหลือเชื่อบ่พี่น้องนี่ โคตรหวานผมหลุด เอ้า บ่หลุดก็ตายครับนี่ ตายอยู่ครับ ดิ้นหลุดตายคาฮูครับนี่ พี่น้องนี่เห็นบ่ครับ อือหือ นี่ ดิ้นหลุดแต่ว่าตายคาฮูครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ โอ้โห เกือบบ่ส่องฮูเนาะ เอา สองตัวติดกันเลยครับผม นี่ โอ้ อื้อหือ บักใหญ่ครับนี่ โอ้ ดิ้นหลุดไปตายครับ โอ้ มันตีหัวแตกครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับนี่ ฟาดหัวโน่เลยครับผม ตายกิ่งนิ่งบ่มึง สองตัวแล้วครับผมพี่น้องนี่ ตายใหม่ๆ คือกันนะครับนี่ พูดนะ เออ หนูออกเด้อครับพี่น้องเนี่ย เพื่อนๆ สองตัวติดกันเลยครับผม คนล่าหนู โอ้ หมานะบัดนี้เห็นบ่ ฮูมันเขาหนอกครับผมนี่ กับหมูนะ แต่ว่าตัวนั้น ฮูนี่ เอ๊ะ มันผิดตัว คือตัวน้อยแท้วะ พูดแล้ว ไหนสิเอาตัวใหญ่อีกพี่น้องเอ้ย โอ้ พุ่นครับ ตะเว็นขึ้นงามครับพี่น้องเอ้ย หมานสองตัวติดกันเลยครับผม โอ้ ใส่สองหลังติดสองตัวเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับผมเพื่อนๆ ไปะ พุ่นครับ มันก็ที่เด็ดครับหลังพุ่น ไปเบิ่งกันครับผม สิหมานบ่ เดี๋ยวเปิดกล้องให้เบิ่งกันเลยครับผม หลังนี่เฮา เป็นจังไดครับ เสียเท่าบ่ ฮะ ลั่นอยู่ครับพี่น้อง โอ้โห บ่มีโตครับผม ลั่นฟ้าวครับ หลุดเสยอ่ะ เพื่อนๆ เหลือเชื่อบ่ หลุดเสยครับ พู้นน่ะ โอ้ หลังที่ผมรีวิวเมื่อวานนะครับเนี่ย หลุดเสยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห นี่หยังวะ ตายแถวนี้อีกวะ โอ้ ข้างหลังหายไปไหน โอ้ หลังนั้นซื่อๆ ครับผม บ่ไป โอ้ย ไปไสน้ำบัดนี้ ฟ้าวพี่น้อง หลังนี้ฟ้าว ผิดคาดครับผม มันลิ้นหลุด ไปหลังต่อไปครับพี่น้อง ทางหน้าพุ้น ไปครับพี่น้อง หม่องนี้เจ็ดหลังได้สองตัวครับผม นี่ งามๆ เลยครับผม โอ้ สุดยอดเลย ไปเบิ่งหลัง ไปเบิ่งหมายสองครับผม สิเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ไปลุ้นนำกันต่อครับผม ผมเพื่อน เฮามาฮอดหมายสองแล้วครับผม ไปเบิ่งครับว่าหมายสองเฮาสิมีความหมานบ่เนาะครับเนาะ <laughs> สิเป็นจังไดครับผม โอ้ย หลังแรกก็ซื่อเลยหมายสอง นี่ครับ ฮอยกัดบ่ออกมาครับผม เป็นไง โอ้ พู้นล่ะครับ ตายแล้วครับผม จิตเจ้าภาพครับผม นี่ครับผม ฮอยขี้บักใหญ่ นี่เป็นเจ้าภาพเฉยครับผม พู้นนะครับ ขออนุญาตได้พี่น้องนะ นี่ครับ ไปเบิ่งหลังนี่ครับ อ๋อ ปืนใหญ่เขาซื่อๆ ครับผม ปืนใหญ่ก็ซื่อๆ อยู่ครับผม คือบ่เนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย ซื่อๆ อยู่ครับ เอาละครับพี่น้อง เอา ยังบ่ตายครับผม เพื่อนๆ ยังบ่ตายครับผมนี่ ขออนุญาตนะครับ โอ้โห บักใหญ่เลยครับผม นี่ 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 ขออนุญาตเคลียร์หนูนะครับผม บักใหญ่เลยครับผม เห็นไหมพี่น้อง นี่ขออนุญาตเคลียร์หนูนะครับเด้อ นี่ครับ ครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับผมนี่ บักโทนใหญ่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ อื้อหือ สดๆ เลยครับนี่ พี่น้องเบิ่ง แมวมาแล้วครับผม ตัวแรกของหมายที่สองครับผม นี่ครับ สุดยอดพี่น้อง ฝาฟรีนะครับนี่ เห็นบ่ครับ สูตรเด็ดครับผมนี่ บ่มีหี บ่มีหนี บ่มีเหี่ย เหี่ยสูตรนี้ติดอยู่ตลอดครับผม ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับผม มาแล้ว ตัวแรกเข้า มีแฮงย่างต่อแล้วบัดนี้ครับผม ไป ดูทางหน้าครับ สิมีบ่ทางหน้านี่ นี่ใกล้ๆ เลยครับผม ไปเบิ่งครับผม นี่ครับ ทางหน้า โอ้ ซื่อๆ อยู่ครับพี่น้อง บ่มีมาครับผม ตัวนี้คุ้มถึงพี่นะ มีฮอยกัดแต่บ่มาครับผม ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับผม โอ้ ทางหน้าไปเรื่อยๆ ครับ ตามทิวนี่แหละครับผม ป๊าด พี่น้องเบิ่ง กัดจนแหลก วันนี้บ่มีตัวมาเข้าว่ะ พุ่นน่ะ มือ ฮอยขุดว่าซั่น พี่น้องเบิ่ง มีแต่ขี้ก้อนใหญ่ๆ เด้อ เงือดบ่ ยามมานี่หลายหลังแล้ว ฟาวมานี่หลายหลังแล้วครับผม มีแต่ก้อนขี้ใหญ่ๆครับ บางคนมันกัดกินหญ้ากินต้นไม้ครับ ตายเบิดนี่ต้นไม้ พุ้นน่ะ เพราะมันขุดนะครับ พุ้นน่ะ บ่เข้าครับผม จั่งใดเนาะบาดนี้ คักแท้วะ <laughs> เพราะมันกัดกิน กัดกินหมู่บ้านนี่แท้ครับ นี่ฮอยขวดฮอยหยังครับผม ฮอยเก่าของผมสิบ่ว่านี่พี่น้อง นี่ซื่อๆอยู่ครับ โอ้ งืดเลยวะ โอ้โห ฟ้าวครับพี่น้อง มื้อนี้ผิดหวังอย่างแฮงเลยครับผม ผมกะว่ามื้อนี้ยังได้เป็น 10 เพราะอยู่ในหม่องนี้ ได้หน่อยสี่ห้าตัวสิบ่ว่าหยังเลยครับ <laughs> ในป่านี่ครับ โอ้โห นี่ผิดคาดไปเบิดเลยครับผม งึดนะครับ งึดจนหัวสิแตกครับผม หนูมาหน่อยๆครับผม โอ้โห ยอมพัน เดี๋ยวหลังสองหลังนี่ครับ ไปเบิ่ง สิถืกบ่สองหลังนี่ เอาพี่น้องมาเบิ่งสองหลังสุดท้ายเฮาครับว่าสิมีหนูติดบ่นะครับเนาะ สิเป็นจั่งใด มาเบิ่งนำกันครับผม <laughs> อกหักอย่างแฮงมื้อนี้ เปิดกล้องไปเบิ่งโลดครับ โอ้ย ขนาดมานี่ยังซื่อๆอยู่ ฮอยกินฮอยขี้บักใหญ่ โอ้ย มื้อนี้มันเป็นวันหยังวะ หลังนี้ลั่นฟ้าวพี่น้อง โอ้ย คันแข้วเลยเนาะ โอ้โห ไปพี่น้องไปสรุปยอดกันครับผม อกหักอย่างแฮงเลยมื้อนี้ ผิดหวังหลาย ไปพี่น้อง โอ้ย จักสิเว้าคำใด ไป เช็คยอดนะครับผม กลับบ้าน ผิดหวังแล้วมื้อนี้ ช้ำใจ ต้องไปหากินใบบัวบกจักหน่อยก่อน <laughs> ไปครับพี่น้องเอ้ย ครับผม พี่ๆเพื่อนๆ เฮามาสรุปผลงานกันนะครับผม เช้านี้กับ 25 หลังครับผม โอ้โห อกหักอย่างแฮงเลยครับผม พี่น้องเบิ่ง บ่อกหักจั่งใดเบิ่งหนึ่งนะครับ ผิดหวังอย่างแรงให้ว่าซั่นว่า ผมว่ากล้อง นี่ครับ นี่ครับ ปลานี่ที่ผมหมังไว้นี่ครับ ปลาทิว ได้ตัวเดียวโคโลนี่ไหมครับ ผมกะว่าบักโทนใหญ่ จั่งใดมันก็บ่คุ้มฮอดเบิดสายครับผม เบิ่งนะ นะครับเนาะ สามตัวครับมื้อนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่กับเจ้าภาพนะครับผม ถืกใหม่ๆครับนี่ หนูถืกใหม่ๆครับ แข็งกระแดอยู่ครับนี่ อันนี้บักโทนนี่ แสดงว่าตัวนั้นบ่แม่น คนละฮูเหรอครับ ออกมา นี่ครับ นี่ต่างหาก อันนี้หนูแม่นี่ ครับนี่ ผมตีหัวที่ว่าตายคาฮูนะครับ ตัวนี้เห็นบ่ครับ กับตีหัวนี่ กับตัวนี้ครับ ตีหัวมันนี่มันนิ่มมา หัวแตกครับ แล้วผมเข้าไปตายคาฮูครับ อุ้ย นะครับ เช้านี้คนล่าหนูฝากช่องคนล่าหนูนะครับผม พี่น้องเอ้ย เบิ่งคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับเนาะ เช้านี้สามตัวครับ งามๆ นะครับผม ไซส์ยักษ์ไซส์แมวก็มีอยู่ครับเนาะ ตัวงามๆ ครับผม โอ้ย เรายิงระเบิดกันเนาะ <laughs> มื้อแลงเข้าไปหมายใดก็ว่ากันนะครับ เพราะพรานช้างก็สิแล้วงานครับมื้อแลงครับผม ฝากช่องคนล่าหนูแล้วครับผม เช้านี้คนล่าหนูลาตัว ขอตัวก่อนนะครับพี่น้องเด้อ คลิปหน้า หมายหน้าเจอกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้คนล่าหนู สวัสดีครับ